เมนูของเฮามื้อนี้ก็บอกได้เลยว่า ป๊าด พี่น้อง หม้อใหญ่บักคักเลยเด้อ มื้อนี้สิริก็คิดอยากต้มเส้นก๋วยจั๊บแซ่บๆ แซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริก็สิลงมือเฮ็ดเองทั้งเบิดเลยค่ะ อันดับแรกเฮาก็สิมาเตรียมเฮ็ดน้ำซุปกันซะก่อน สำหรับน้ำซุปสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือหัวไชเท้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็สิตำสามเกลอแบบนี้เลยค่ะ บาดนี้ก็มาตั้งหม้อค่ะพี่น้อง สิริก็สิใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย เพื่อสิเตรียมผัดสามเกลอของเฮาเนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดก๋วยจั๊บสิริก็เฮ็ดสูตรนี้มาตลอดเด้อพี่น้อง แซ่บอย่าบอกไผเด้อ อันนี้ก็ได้ ขนาดว่าบ่บอกไผเด้นี่ก็ยังเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา เว้าแล้วก็งงเจ้าของอยู่หั่นแหม หลังจากที่เฮาผัดสามเกลอไปได้สักพัก สิริก็สิใส่เล้งหมูลงไปเลยค่ะ กระดูกหมูอันนี้ก็ได้มาแต่แมคโครรอบนั้นหั่นล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็สิใส่หัวไชเท้าลงไป บาดนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มของเฮาเลยค่ะ น้ำดื่มมื้อนี้ก็สิใส่หลายจักหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็สิทำการปรุงด้วยน้ำปรุงรสฟ้าไทยเด้อพี่น้องมื้อนี้ บาดนี้ก็เติมน้ำกระเทียมดองลงไปเลยจ้า ในส่วนของวิธีการเฮ็ดก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสะดวกแบบใดก็เอาตามมักได้เลยเด้อจ้า หลังจากนั้นสิริก็สิมาค้างหม้ออีกใบเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแก๊สน้อยหอยสังของเฮานั่นเอง สิริก็สิเอาตีนไก่มาต้มแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็สิต้มแยกเนาะจ้า ในส่วนของตีนไก่สิริก็สิมักต้มให้น้ำเมือกเพิ่นออกก่อนค่ะ ตัดภาพมาที่หม้อของเฮา สิริก็สิเหยาะซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อย หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเตรียมเครื่องต่างๆ กันค่ะ สำหรับก๋วยจั๊บของเฮามื้อนี้ก็สิเฮ็ดหลายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็สิเฮ็ดเพื่อน้องมากินนำค่ะ มื้อนี้ก็สิปาดหมูยอไว้เบิดเลย หลังจากนั้นก็สิหั่นคะน้าเตรียมไว้เลยค่ะ มื้อนี้ก็บอกได้เลยว่าอลังการอีกแล้วค่ะ วันหยุดของเฮา โดนๆ เทื่อสิได้พากันเฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็จัดชุดใหญ่ไปเลยจ้า พอแต่ตีนไก่ต้มไปได้สักพักก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็สิเทน้ำออกแล้วก็ล้างผ่านน้ำน้ำหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอามาตุ๋นต่อในหม้อก๋วยจั๊บของเฮาเลยจ้า บาดนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้ยามกินก๋วยจั๊บก็คือหอมเจียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิรินี่ก็มักบักคักเลยค่ะ ก๋วยจั๊บกินคู่กับหอมเจียว มันเป็นอิหยังที่เข้ากันบักคักเลยแหละ นี่ บาดนี้ก็คาแต่ฝอยพี่น้องเอ้ย หอมเจียวของเฮาก็ไหม้คักซะ ก็เกือบไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในระหว่างที่ถ่าหอมสุก สิริก็แวะไปเฮ็ดแนวอื่นหั่นแหม บาดนี้ก็ตัดภาพมาเบิ่งหม้อน้ำซุปของเฮาก็เดือดทวนๆ กันเลยจ้า ป๊าด พี่น้องค่ะ เครื่องก๋วยจั๊บของเฮามื้อนี้ก็มีหลายบักคักเลยเด้อ มีทั้งหมูยอ ตีนไก่ หมูสับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หมูสับสิริก็สิปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบบนี้เนาะจ้า หลังจากหมูเริ่มสุก สิริก็สิใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ก็มาแซ่บๆ นำกันเด้อบาดนี้ พอแต่หม้อน้ำซุปของเฮาได้แล้ว สิริก็สิทำการต้มเส้นแบบนี้เลยจ้า ก่อนที่สิต้มสิริก็สิล้างออกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิริน่ะบ่ค่อยมักแป้งหลายปานใดเนาะค่ะ ก็เลยสิล้างออกจักหน่อย เส้นก๋วยจั๊บของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นแบบเส้นใหญ่เด้อพี่น้อง ก็ย้อนว่าไปซื้อเส้นแบบน้อยมันบ่มีหั่นแหม ยามกินก๋วยจั๊บญวนสิริก็สิมักเป็นเส้นน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็รู้สึกว่ามันแซ่บกว่าเส้นใหญ่หั่นนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เส้นใหญ่มาแล้ว สิริก็คิดว่ามันสิแซ่บคือกันหั่นล่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องค่ะ หม้อน้ำซุปของเฮาก็อลังการงานสร้างอีกแล้วจ้า บาดนี้ก็อย่าลีลาค่ะพี่น้อง ก็ฟ้าวตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ส่วนของน้องๆก็ยังทันมาดอกเด้อค่ะ มื้อนี้สิริกับคุณสาก็สิกินซะก่อน ก็สิขอเทสระบบก่อนน้องมาซิมจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงแล้วก็บ่แม่นหยังดอก ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ ยังทันได้กินข้าวเช้ากันอยู่ พอแต่ก๋วยจั๊บของเฮาแล้วๆ ก็พากันใส่ยุ่มยำเลยจ้า ทั้งหิวก็หิว ก๋วยจั๊บก็ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนปานใดก็อย่าหวั่น ใส่พัดลมเป่าเอาโลดจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอโตไปก่อนเด้อค่ะ ก็อยากสิบอกว่าก๋วยจั๊บแซ่บบักคักเลย